ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกัน เมื่อ CEO โตเกียวมิวสิคบอสบิ๊กทำแบบนี้ บอกตรงๆต้องมีจิตสำนึกเองนะ ไม่ช่วยจัดก็อย่าทำรก เกิดเป็นประเด็นกระแสคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย หลังจากบอสบิ๊กนะคะ เพิ่นได้โพสต์ลงเฟซบุ๊กส่วนตัวทิติวุฒิวารุณค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเมื่อ CEO ค่ายเพลงโตเกียวเห็นรถมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นระเบียบเลยขยับรถเองซะเลย เป็นจังใดนั่นพี่น้องมื้อนี้มีคลิปบางช่วงบางตอน ให้ทางพี่น้องได้รับชมก่อนสิมาฟังคอมเมนต์กันค่ะ จากคลิปที่ทาง CEO บอสบิ๊กลงนะคะเนาะ ทางบอสบิ๊กกับเบนซ์ค่ะ เพิ่นก็เห็นมอเตอร์ไซค์จอดบ่เป็นระเบียบแล้วพี่น้อง เพิ่นก็ซอยกันขยับเนาะค่ะเนาะ คันสุดท้ายเป็นจั่งใดค่ะพี่น้อง รถแม่นกเองค่ะ ขยับแม่นกเพิ่นก็ย้านรถเสียเนาะ เพิ่นก็ล็อกคอซั่นตั่ว ทางบอสบิ๊กกับเบนซ์ก็พากันดึงพี่น้อง ดึงไปดึงมารถแม่นกล้มออกมาพ้อพอดี แต่ว่าก็บ่ฮู้ดอกว่าแม่นกเพิ่นบอกว่าจั่งใดค่ะพี่น้อง หลังจากลงคลิปแบบนี้แล้วชาวเน็ต FC ก็มาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันค่ะพี่น้อง คอมเมนต์บอกว่าบอกตรงๆนะคะ หน้าบ้าน หน้าสำนักงาน มันเป็นหน้าเป็นตา ทุกคนผ่านไปผ่านมาเขามองเห็นเด็กๆควรช่วยกันดูแลนะคะ ต้องมีจิตสำนึกเองเนาะ ไม่ช่วยจัดก็อย่าทำรก ทำสติกเกอร์ ขีดเส้นจอดดีนะคะ น่าจะช่วยได้อีกวิธีว่าสันค่ะพี่น้อง บางคนก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าที่จริงก็โตๆกันแล้วไม่น่าให้บอก การเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างแรกต้องรู้นะว่าบอสของพวกเธอ ชอบความสะอาดมีระเบียบ พอมีใครพูดก็จะว่าเขาจุกจิกเหนื่อยใจแทนบอสเพิ่นว่า บางคนก็บอกว่าเรายังรู้สึกแย่เลย แม้แต่รองเท้าใครๆถอดตรงไหนก็ถอด คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า แทนที่เด็กๆจะเห็นใจบอสช่วยกันจอดรถให้เป็นที่ เรื่องขยะก็ต้องช่วยกันดูแล พากันขนลงมาทิ้งบ้าง หัดจับไม้กวาดช่วยกันสิ ไม่ใช่ให้คนหลังบ้านทำฝ่ายเดียว หัดมีน้ำใจบ้าง ไม่ใช่เอาแต่สบายอย่างเดียว ทุกคนเหนื่อยเหมือนกันค่ะ เห็นหลายคลิปแล้วนะคะ พากันเกรงใจบอสด้วยนั่นเป็นจังไดพี่น้อง บอสลงคลิปนี่คลิปเดียวค่ะ ชาวเน็ต FC แห่เขามาคอมเมนต์กันหลายเติบ ก่อนนี้นะก่อนหน้านี้ก็มีนะคะ ประเด็นนะคะ ตอนนั้นนะคะเนาะ กะมีคลิปนะคะถ่ายหน้าสำนักงานนี่ล่ะชาวเน็ตก็ไปโฟกัสเรื่องรองเท้าค่ะพี่น้องคืออยากถอดจังไดก็ถอดเพิ่นเห็นมองบ่เป็นระเบียบชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์เรื่องขยะก็คือกัน เรื่องทำความสะอาดบ้านก็คือกันเนาะค่ะเนาะชาวเน็ตก็มาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกัน อยากให้ทีมงานนะคะช่วยๆกันจัดให้มันเป็นระบบระเบียบหน่อย หลายคนก็แห่เข้ามาเว้า บอกว่าสงสารทางบอสคอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่าผู้ใหญ่บ้านสุดยอดผู้นำสำนักงานคือหัวใจของค่ายเพลง ระเบียบวินัยงานบริการความน่าเชื่อถือรักษาไว้ค่ะ บอสบิ๊กทำได้ทุกอย่าง CEO ของค่ายโตเกียวมิวสิกลูกไก่ต้องดูเป็นตัวอย่างนะคะ ลูกอย่าให้พ่อต้องออกมาทำเป็นตัวอย่างบ่อยๆ เดี๋ยวพ่อเหนื่อยว่าซั่นค่ะพี่น้อง หลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่ายังรองเท้าอีกบอสเพิ่นบอกว่านะคะเนาะคอมเมนต์ต่อมาเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า จริง เรื่องรองเท้าอีกหนึ่งทำไมมันถึงทำให้เป็นระเบียบยากนัก มันบ่งบอกได้ว่าคนไหนมีระเบียบวินัย แต่ที่เห็นคือมักง่ายเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ควรหักเงินถ้าพบว่ารองเท้าใครไม่อยู่ในชั้นวาง บอสต้องหาที่วางรองเท้าด่วนๆจ้า เพิ่นว่านะคะเนาะ นี่แหละคนเป็นนายคนทำให้ดูไม่ใช่ด่าให้ฟัง เพิ่นว่าบางคนก็บอกว่าโอ๊ยข่อยมักคอมเมนต์นี่อีหลี เพิ่นว่า ความเป็นระเบียบเรียบร้อยที่หนึ่งคือบอสบิ๊กใครปฏิบัติได้ทำให้เป็นนิสัยไปอยู่ไหนก็มีแต่สิ่งดีๆ ว่าซั่นค่ะพี่น้องคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะทางบอสบิ๊กเพิ่นเห็นพี่น้องเอ้ยเพิ่นย่างเข้ามารถก็บ่เป็นระบบระเบียบเนาะเพิ่นก็พากันย้ายรถมอเตอร์ไซค์ให้ไปจอดทางเดียวกันกับเบนซ์นะคะเนาะเพราะว่าสิได้มีทางย่างสะดวกสบาย นะทาง FC เพิ่นเห็นเพิ่นก็บอกว่าสวยงามเลยทีนี้จ้าเข้าแถว เรียงเป๊ะเลยเพิ่นว่า แล้วคนที่ขับมาจอดไม่มีจิตให้เป็นระเบียบแต่แรกๆเพิ่นว่า รองเท้าอีกมีชั้นวางแต่ไม่วางกันก็งงมากเพิ่นว่า จริงๆค่ะ จอดให้มันเป็นแถวเป็นแนวให้ดูเรียบร้อยค่ะ ลูกทีมทุกคนควรคิดนะคะ เวลาบอสเขาทำแบบอย่างให้ดู ดูแบบนี้เพิ่นก็อยากให้เฮ็ดอันตามบอสที่บอกเนาะพี่น้องเนาะนะ ทีมงานเรานะคะ ก็อย่าลืมดูคลิปนี้เด้อทางบอสบิ๊กเพิ่นจัดให้จังไดก็เฮ็ดตามบอสบิ๊กแน่ให้มันเป็นระบบระเบียบนะคะเนาะการมีอ่าระบบระเบียบเรียบร้อยเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเด้อเบิ่งไปแล้วก็สบายตาเนาะพี่น้อง เพราะว่าบุคลากรค่ายโตเกียวมิวสิกเริ่มเยอะขึ้นกฎระเบียบก็ต้องมีเป็นเรื่องธรรมดาเด้อ พ่อไก่เป็นทุกอย่างให้ลูกๆแล้วเพิ่นว่า เพราะฉะนั้นแล้วเด้อค่ะเด้อลูกๆต้องช่วยกันรักษาความสะอาดสงสารบอสบิ๊กเหนื่อยมากแล้วนะคะเนาะ หลายๆคนก็เข้ามาคอมเมนต์บ่แม่นแต่เรื่องจอดรถเด้อบอสบิ๊กเด้อหลายๆคนก็บอกว่า อยากจะให้ช่วยช่วยกันเด้อบอสเด้อเพิ่นว่าเรื่องรองเท้าว่าซั่นอยากให้มีชั้นวางรองเท้าจัดให้เป็นระบบระเบียบเนาะเพราะว่าหลายๆคลิปเพิ่นก็ติงเรื่องรองเท้ามาว่าซั่นถ้าทุกคนช่วยกันปฏิบัติและทำให้เป็นระเบียบหน้าบ้านเราก็จะดูดี เป็นหน้าเป็นตาให้ทั้งค่ายและบอสเพิ่นว่านะคะเนาะหลายคนก็บอกว่าเวลาแม่นกจ่ม FC ลูกไก่น้อยจะด่าแม่นก การอยู่ร่วมกันต้องช่วยกันค่ะ แม่นกเราบ่แม่นแม่บ้านถึงจะมีแม่บ้านก็ควรมีระเบียบนะเด็กๆ ดูบอสเป็นตัวอย่างเด้อนั่นล่ะค่ะ ลูกๆพ่อไก่เด้อศิลปินทุกทุกคนอยู่ในค่ายโตเกียวมิวสิกได้เบิ่งคลิปนี้แล้ว บอสเราก็ยกมอเตอร์ไซค์จัดวางเป็นระบบระเบียบ เพราะฉะนั้นแล้วลูกๆ ก็ต้องดูบอสบิ๊กเป็นตัวอย่างนะคะ นี่ล่ะค่ะพี่น้องเอาคลิปมาฝากพี่น้องกัน เมื่อบอสบิ๊กเห็นรถมอเตอร์ไซค์จอดไม่ตรงแล้วก็มาจับจอดให้มันตรงเป็นระบบระเบียบล่ะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบคลิปนำกัน ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ช่องอุ้มยอดรักชาแนลด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาพี่น้องไปก่อนเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีค่ะ